Quiche Lorraine.
คิสเตเลน
Avec, euh,
คุณชาแดนบอกว่า
du, avec, avec du, du lard fumé de France.
เขาจะ ทำคิสเตเลน ของฝรั่งเศส คิสเตเลนฝรั่งเศส เอ้ย น่ารักมากเลยผัวน่ารักน่ารักนะ สวัสดีค่ะ นี่เข้าเตาอบแล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูว่ามันตอนที่สุกนะคะ ใช้เวลาเอ่อสามสิบห้านาทีค่ะ คุณชายโรเฮนคินนะคะ เป็นการเตรียมโรเฮนคินที่มีส่วนผสมของแฮมเบคอนลมควันจากขนมพับฝรั่งเศสนะคะเนี่ย อ่า อันนี้เขาให้อธิบายนะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ เดี๋ยวมาดู
Donc voici la, la cuisson d'une quiche lorraine qui est mise avec du gruyère, de la crème fraîche, euh, comment dirais-je, du jambon, du lard fumé, de, de la noix de muscade, du poivre. Donc il y a une cuisson là qui est de quarante-cinq minutes et qui sera terminée. Il faudrait que tu traduises en thaï.
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ออกมาจากตู้อบแล้วค่ะ ว้าว หน้าตาน่าทานมากใช่ได้